อยากดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในประเทศต้องไปดูที่ผาชะนะได อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราค้างคืนกันที่ตัวอำเภอก่อนขับรถขึ้นผาชะนะไดตั้งแต่เช้ามืดครับ ออกกันตั้งแต่ตี 4 ครึ่งครับ เพื่อไปให้ทันพระอาทิตย์ขึ้น เขามีเวลาให้รถขับขึ้นลงเป็นรอบๆนะครับ เพราะว่าถนนมันแคบมากครับ สวนกันลำบาก รอบเช้านี้ก็เปิดตั้งแต่ตี 4 ครึ่งถึง 6 โมงครึ่งนะครับ ทางค่อนข้างมืดครับ ต้องใช้ความระมัดระวังสูง แล้วก็ต้องชำนาญนะฮะ ใครไม่อยากตื่นเช้าจะไปนอนค้างกันที่ผาชะนะได หรือพักโฮมสเตย์ที่หมู่บ้านทางขึ้นเขา ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เราไปถึงตอนเกือบ 6 โมงครับ ตะวันขึ้นมาทักทายเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ก็ยังได้เห็นวิวสวยๆ บรรยากาศตอนเช้าตรู่แบบนี้ดีมากเลยฮะ เขาทำทางเดินไปถึงจุดชมวิวเลยนะครับ เดินสะดวกมากครับ มีจุดให้ถ่ายรูปสวยๆ เยอะเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยบนผาชะนะไดก็ยังมีลำธารน้ำตกเล็กๆ ให้เล่นด้วยนะฮะ น้ำใสมากๆ เลยลงไปสัมผัสน้ำเย็นๆ ตอนเช้า ได้แช่น้ำในแอ่งหินฟินมากเลยฮะ สัมผัสแดดอุ่นๆ ยามเช้านะครับ ก่อนจะขับรถกลับลงไปตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ